อ้อค้ามาส่งค้ามาส่งพี่น้องเขากูก็กูตีกูเลียนค้านอ้อมาแถวค้าสอนปนิตได้ค้านอ้อสอนปนญญาลายค้าอันได้เป็นตอนพฤกษลุมมันค้านอ้อกัรตอนอ่านในการอ่านมันในค้านอ้อยก็อย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ค้านอ้ออ่นหมอก็มีค้านอ้อันไปหมอก็มีทางนำค้าเจอยกันแชร์ก็กลัมสองกลัมสามกลัมค้านอ้อหนึ่งก็ก็ดีค่ะสองก็ก็ดีค้านอ้อข้อหนึ่งค้านอ้อตายากตายาติดต่างนาแพทย์จำนาเยื่น ตาเยืนยาปอดว่าแพจจำนายาวตาเยืนยาวมาดูสองต่างว่าแพ้นจำมือตาเยืนยาวมือหน้าอยกจำนาตาเยืนยาวเือหน้าพ่ออ่านจะไหนคะเนาะอ่านตัวตัวที่สองตัวที่หนึ่งตัวที่สองพ่ออ่านตัวที่สามอ่านตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองเลยสามพ่ออ่านจะไหนคะเนาะมันเต็มดื่มค่ะขอสองคะเนาะลาต่างกาแก่นดี จานต่างๆนาพยากเดินดีเดินจานต่างๆนาพยาจำเจินดีเดินเจินยาว่าพยาจำเต่ายาวดีเดินเจินยาวอาตือสองต่างว่าพยาจำเออดีเดินเจินยาวเอออ่าคมในมากข้อหนึ่งขึ้นอย่งกัมขะนอะตายืนยาวมือนาดีเดินเจินยาวเออในขะนอะมันเต็มดื่้อขาข้อสามขะนอะ ลาดังกาแกนดีฮาเตอร์สองจำตาฮู้ลีฮู้ปานเตต่างนาระจำนาเปื้อนดีฮู้เปื้อนตาเตอร์สองวาแพโตดีฮู้เปื้อนโต้กาวาพระยากเก่าลีฮู้เปื้อนโตเก่าอ่ากัมในข้อหนึ่งอังกัมขะนอ,อตาเย็นยาวเมื่อนาดีเตือนเจรย์เย่าเออดีฮู้เปื้อน โตเก่าให้ไหนคานอดมันเต็มเลื่อมคานตั้งเงาคมเลื่อมคานอดต่างปายก็เต็มเลื่อมคานกำในขอคอสีคานอดยายักยาเอสปาเบย์าเปคา,าดเต่างหน้าแพนเขินยาเปย์เนคาดเต่างหน้าแพนจำนาเขินยาเปย์เนเขินหน้ายักจำนายาเบย์นขินหนะ้า พออ่านใช่ไหมคะน้องมันเต็มดื่มค่ะกล้ามในมาที่คอนเนอร์แดงกล้ามค่ะน้องตาตาเย็นยาวมือนาหลีเดินเจรินยาวเออดีหูเบอร์ดีดีดีหูเปิ้นโตเก่าอย่าเป็นขึ้นขึ้นนาอ่ะทางกล้ามคะะ่ะน้องตาเย็นยาวมือนาหลีหูเปิ้น โตอะหลีเต้นเจินเย่าเอออ่ะกำในิดขนอ่ขอสามดีฮู้เปื้นโตเก่าอย่าเปข,ขึ้นขึ้นหน้าขอขายยาโกอย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ค่ะเนาะอ่าอันหมอก็มีค่ะเนาะอันไปหมอก็มีตั้งน้ำคายอย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์ตั้งึ้นแล้วก็มาสอนไว้คิดน,นั้นคะเนา่ อ่าอยากอแชร์ไว้ในเพจพวกตัวเกา่าก็ได้ขนาดตันขินแล้วก็มาสอนขินอาให้หนค่ะอ่าปับลิก์ต้ก็มี่คันอวว่ผาผัสสนใจในก็ต้องตักถามในค่ะอ่าปวามีเสียงอย่างเสียงลังในก็ว่างข้องกันในคันออค่ะอยู่ยิ้มตัง้งหลังในคันออค่ะเหมือนสูงกุกกอค่ะ